อย่าเชื่อว่ากระแสพระดัง พระแฮง ให้ศรัทธาในพุทธศีล ล้านช้าง สกุลช้างยาคู ให้ศรัทธาในพุทธวิถี รัตนตรัยอรัญญวาสี ให้ศรัทธาในพุทธคุณ ปริสูทธสาธยาย ให้ศรัทธาในพุทธศาสตร์ ผสานศาสตร์สากล ให้ศรัทธาในพุทธพาณิชย์ เกื้อกูลแบ่งปันอารี ห้าพุทธศรัทธามั่นคง ยืนนานหมื่นปี โลกะวิวรธรรม เจ้าหัวป่ายอดแก้ว ยาคูวัดป่า สาธุ สาธุ สาธุ